สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ พี่แป้งชมลงในเวลาเที่ยงคืนนะคะ ของวันที่ ยี่สิบ นะคะน้องๆเป็นของฟรีที่เป็นลูกตาสีเขียวก่อนหน้านี้พี่แป้งสอนน้องรับของฟรีที่เป็นลูกตานะคะ สีม่วงไปแล้วที่สามารถกดรับได้เลย แต่ครั้งนี้จะแตกต่างออกไปนะคะ ลูกตาสีเขียวเนี่ยไม่สามารถกดรับได้เลยนะคะ เราจะต้องไปเล่นนะคะทำ quest ก่อนนั่นเองนะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ หมื่น ชิ้นเท่านั้นนะคะ และเมื่อใส่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้พี่แป้งว่าของมันแปลกดีแต่แอบน่ากลัวนิดๆนะคะ ใครที่พลาดสีม่วงไปแล้วนะอยากได้สีเขียวก็ต้องทำตามพี่แล้วแหละเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง แล้วเมื่อน้องเข้ามาใน map พีโดเนทแล้วนะคะให้น้องเดินหาเวทีนะคะ ที่เป็นเวทีใหญ่ๆสีดำแบบที่แป้งชมเดินมา จากนั้นนะคะให้น้องเดินมาข้างหน้าแบบนี้แล้วทำการกด E นะคะ quest ของเราคือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องฟังเพลงทั้งหมดสี่เพลง แต่ต้องฟังให้จบทุกเพลงนะคะน้องๆสมมติน้องๆเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้ค่ะ กดเล่นเพลงที่หนึ่งพอเพลงที่หนึ่งมันเล่นจนจบปั๊บนะคะ มันจะไปเล่นเพลงที่สองให้น้องๆทันทีนะคะ เพลงที่สองเล่นจบก็เล่นเพลงที่สามเพลงที่สี่ต่อ อย่างที่แป้งชมบอกคือ มันต้องฟังให้จบห้ามกดข้ามนะคะ หรือฟังเพลงอื่นก่อนนะคะเรียงมาเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเมื่อน้องฟังจบนะคะ ยังไงปะของมันก็ขึ้นให้น้องๆกดอยู่แล้วนะคะ มันจะขึ้น buy item ศูนย์ Robux นะคะน้องก็สามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ